ก็สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับช่องแดนแสน ร้ายนะครับ ก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับผมนี่ ผมไม่มีเกียร์ใส่ให้มันนะครับผม ผมแค่จะมารีวิวให้ทุกคนดู เกียร์ก็ไม่มีนะครับ นี่มีเกียร์มานี่ นี่นะครับ skill แรกก็จะเป็นสร้าง barrier ในพื้นที่สี่วินาทีฟื้นแล้วก็ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนาน เจ็ด วินาที แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบต่อเนื่องของพรรคพวก สี่ วินาทีนะครับ skill ต่อไปก็ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูทำให้ศัตรูชะงัก ห้า วิ ลดอัตราหลบหลีกทักษะของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำให้ใช้ใช้เป็นร่าง ultra นะครับ ร่าง hyper แบบ มันลดมันลด กระโดดทักษะก็เยอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะแต่มัน stun สามวิเอง อันนี้มัน stun ประมาณ ห้า วิ <coughs> แล้วก็ขัดขวางการ ถ้าขึ้น hyper ก็จะได้ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับ ก็อันนี้ก็ ฟื้นคืนเอ้ยไม่ใช่ฟื้นคืนชีพ พีชีพสอง ถ้าตัวเราตายจะสุ่มแบบตัวตัวฝั่งตรงข้ามตายไปหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็ขีปนาวุธ อะไรไม่รู้ มันจะทำมันจะทำให้ขีปนาวุธยิงไวก็ไม่รู้ น่าจะใช่ <coughs> แล้วก็สร้างร่างโคลน ถ้าเรากดมาหนึ่งตัวอาจจะได้ อาอาจจะได้มาสองตัวนะครับ กดแค่ตัวเดียว นี่นะครับ แต่ก็ยังไปตีลงด่านให้คนดูดู มาลงลงลงด่านให้คนดูดูหน่อย อันนี้แบบแคนต้าเองนะครับ ด่านด่านสี่ร้อยก่อนนั่นละกันคนดู เอ้ยไม่ใช่ด่านนี้ เออด่านนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวให้คนดูดูนะครับ นี่นะครับ ไปกดไปหนึ่งตัว นี่ครับปั๊บหน้าป้อมปุ๊บ สตันโดนทุกตัวเปล่าว่าไง โอ้อันนี้อยู่ โอ้โหสตันแม่นจัดเลยคนดู ไอ้เหี้ยตายหมดเลย อันนี้คือเกียร์ผมไม่ดีนะครับคนดูก็เลยเป็นแบบนี้อุ้ยสตันโดน โคตรแม่น อันนี้บ่าวไมโครมาช่วยนะครับ ตัวนี้ไม่มี damage นะครับคนดูที่เห็น damage บอสเลือดลดคือ เป็น damage ของบาวมายากลนะครับ เอาเสกตัวผิดละ เชียตายหมดเลย ถ้าเกียร์ดีน่าจะโดนทีเดียวไม่ตายนะครับคนดูผมแค่มารีวิวให้คนดูดูแล้วกันนะครับปุ๊บดูดิสตันแม่นจัดเลยคนดู ดูดิ นี่นะครับ ลองด่านประมาณ เออ สี่ร้อยสิบสอง เกียร์มันไม่ดีนะครับคุณดูมันอาจจะอาจจะแพ้ก็ได้แต่ผมมาดูผมแค่มาดู stun นะครับ ว่ามันจะตึงหรือเปล่า stun อะ stun ปุ๊บ อืมยังไม่ stun stun ตุ๊บ ก็โดนอยู่ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่เกียร์แบบอัตราโดนแน่นอนนะครับถ้าใส่เกียร์โดนแน่นอนน่าจะแบบโดนเยอะกว่านี้ ตุ๊บอุ้ย stun เยอะนะเนี่ย อันนี้ขนาดไม่ได้ใส่เกียร์เนี่ย จริงจัดเลย ตุ๊บดูดิ ดูดิแถบขึ้นเต็มหัวเลย ดูดิ คนดูดู ว่ามันเก่งแค่ไหนอะตัวเนี้ย ปุ๊บปุ๊บ ดูดิ นี่นะครับ stun โคตรดีโคตรแม่น number one number god ก็จะได้เวลาตี พี วี พี ให้คนดูดู เท่าที่ผมจำได้นะ เฮ้ยคนนี้ตีตีแพ้อ๋อตีแพ้หมดเลยโอ้เกียร์ไม่ดีเขาเลยแพ้ คนนี้แพ้ได้ไงวะ คนนี้แพ้ได้ไง ผมผมเท่าที่ผมรู้นะผมเห็นตำนานเขาใช้นะตัวตัวสเลดเนี่ย นะไอตัวพี่พี่คนเนี่ยเอา เอาออกแล้วเหรอเฮ้ยพี่แกเอาตัวนี้ใส่ด้วย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเอ๊ะเลือดแค่ห้าล้านหรอทำไมมันน้อยจังวะ ทำไมพี่เขาเล่นด้วยวะตอนแรกตอนแรกตอนแรกตัวเนี้ยเขาเป็นสเลดนะครับตัวสเลดนะครับเดี๋ยวมึงจะเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะโดนคนดูจะโดนสเลดติดคอละอะไรกูเนี่ย นี่นะครับผมโอ้โหตัวนี้ สุดยอด พี่เขาใช้ได้ไงอะ ตอนแรกพี่เขาเป็นตัวสเลดนะแทนแทนบอสกล้องโดนเนี่ย บอสผู้กำกับเนี่ย ตอนแรกเขาใช้อะตอนนี้เขาไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวดูอีกคนนึงก่อน คนอันดับสองแล้วกัน ไม่ใช้สักคน เขาไม่ใช้เพราะว่ามันไม่มี damage กับยืนใกล้นะครับผมว่าน่าจะใช่ ที่ผมพูดมานะ แค่มีแต่คนใช้ตัวเนี้ยทำไมอะ เลนต้องมีคนใช้อยู่ละดีจัดเลย โอ้ นี่นะครับผมก็จะลองมาตี พี วี ให้ดู ผมจะสู้ทีมที่ไม่ตึงมากนะครับผมจะขึ้นขึ้นท้องสองนะครับ ผมก็จะได้เพชรเก้าสิบเพชร แล้วก็จะเก็บเพชรได้ได้สุ่มเกียร์ได้ โอเคไหมครับมาดู โอ้มีแต่ทีมตึงๆว่ะ โอ้ยเกินไปคนดู ทีมนี่เหรอ ตัวน้ำเขาเยอะนะ เฮ้ยวันนี้ ผมเอาเอาอย่างอื่นไปด้วยนะครับเดี๋ยวแพ้เพราะผมจะเก็บ ถ้าถ้าจะแพ้เดี๋ยวผมเรียกเรียกบอสมานะครับ ถ้าไม่แพ้ก็จะไม่เรียกบอสนะครับ stun หนึ่งเยส เดี๋ยวจะดู stun ของ skill เนี้ยโอ้ stun แม่นเกิน คนดูดูดิ เวอร์นะแบบเนี้ย เชโดเวอร์เวอร์จริงคนดู พัดออกผมก็พัดกลับดี ตอนนี้ทีมผมขาดตัวตัววิ่งนะครับผม แบบตัวบัฟหน้าบอมตัววิ่งแบบเร็วๆว่าเราจะได้แบบ ทำพื้นพื้นที่เราจะได้เยอะดูดิแต่ stun เยอะจัดเลยคู่ดูดิ กดแข็งไปเลย อุ้ยแพ้แบบ <laughs> ตุ้มตุ้ม กดไปดิ มันกดเราก็กดอะ แต่ทีมมันเรียกตัวเยอะเกินไม่ไหวอย่างเนี้ย เรียกตัวเรียกเอาบอสมาดีกว่า เดี๋ยวแพ้ แต่สตันเยอะจริงนะครับคุณดู แต่สตันโดนแม่นเกินเอา ทีมผมหายไปไหนหมดอะ เฮ้ยตัวที่ผมจะรีวิวหายไปไหนอะเออนี่ไงเจอละ มันยืนใกล้เกินนะครับคนดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนดูเห็นป่ะเมื่อกี้ อุ้ยดูมาสตันดิ อุ้ยสตันทั้งแถบอุ้ย ตึงจัดเลยตัวเนี้ย คนดูดูดิดูมาสตันดิดูมาสตันดิ ดูมาสตันก่อนคนดู คนดูดูแล้วกันดูมันสตัน ตันเต็มเลยตันเต็มเลยครับคนดูตันเต็มเลย โอ้โหสุดจัดเลยเชดโด สุดจริงคนดู ตีสักสองสามรอบพอแล้ว ทีมนี้เหรอ จัดเลย เอาตัวอื่นไปด้วย เดี๋ยวแพ้ พ่อ <coughs> ไออยู่แล้วกู อาจจะไหวกันได้ <coughs> อุ้ยดูมาสตันดิ ปุ๊บเฮ้ย คูดาวเร็วเกิน ดูดิเขาดู มันยืนใกล้เกินนะผมว่าคนดูก็ดู ดูมันยืนใกล้ขนาดไหนฮะ คนดูก็ดูดิว่ามันมันยืนใกล้ขนาดไหนอะ ดูดิสตันแมนจัดเลยสตันธาตุไฟให้ผมเห็นสักทีได้ปะ ดูดิเวอร์จัดเลยนะเว้ย เชื่อผมปะดูดิ ผมกดคูณสองดีปะ ไม่กดดีกว่าเนาะเพราะเราจะได้เห็นสตันแบบ แบบตึงๆเมื่อวันเมื่อก่อนอะ อุ้ยสตันอีกแล้วอ่ะดูดูดิ พัดกูก็พัดกลับดิ เจ็ดโดแพ้ป่ะเนี่ย ถ้ากดคูณสองมันจะแหลกๆนิดนึงนะคุณดู เนี่ยมันนานเกินอะไฟเนี่ย แพ้ว่ะคุณดู ไม่ไหววะเอาลืมเรียกบอสสัตว์เลย กดแข่งไว้เลย ไหนไม่ตึงมากหรอก แพ้อะคนดู เหลือแต่โอลิเวอร์ผมอะ ยืนไม่ได้สักคนเลย บากิยืนไม่ได้บากิจะตันแล้วนะคนดูมันยืนไม่ได้เลยธาตุน้ำเยอะเกินอะ ดูดิ กระเด็นไปเรื่อยๆเลย โอ้ ยอมก็ได้ ผมยอมมาคนดูผมยอม เดี๋ยวดูเกียร์ฝ่ายเขาก่อน ผมรู้นะที่ที่เขาชนะผมอะ ก็ตัวเขาเยอะเว้ย ตัวเขาเยอะเกินไปคนดู ทีมเราตัวไม่ค่อยเยอะไง ที่อะไรทีมนี้แพ้นะ พอเลิก ชนะไป ถ้าทีมนี้แพ้ ยอมนะครับ เรียกบอสไปเลยดีกว่า จะเก็บแต้มนะครับผม อันนี้ผมแค่มารีวิวแบบสตันแบบว่าแม่นจริงเปล่า ตัวตึงแบบนครพนม ชีวิตดีอตีบายบายเบลเบลเบ ทำไมตัวนี้มันถึกจังวะ จะแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย ขอชนะได้เปล่าแค่นั้นแหละเกม ตุ้ม อุ้ยแพ้อะ ทำไมอะ ไม่เข้าใจอันนี้จริง ดูดิ มันจะแพ้อย่างเดียวเลยเหรอ กูเกินไปเปล่า กูว่ากูไม่ขึ้นแล้วแหละท้องสองอะ เนี่ยมันสตันมันไม่ได้สตันเลยคนดู ไม่ไหววะ ทำไมวะ ทีมเขาตึงขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวไปดูครับ เนี่ยแพ้ได้ไงอ่ะ ตัวนี้มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ มันยืนได้ทั้งวันนะตรงเนี้ย มันยังไม่ถึกจังวะ ดูดิ มารอบสุดท้ายบอกคนดู ขอทีมที่ไม่ตึงได้เปล่าทีมนี้ก็เกินไป ทีมนี่เหรอ ลองดูแล้วกัน แพ้ก็แพ้ไปเถอะ ขอแค่ขึ้นท้องสองอะเขาดู ขอชนะเถอะแค่นั้นแหละ ไม่ใช่แพ้เลเวล เอส นี้ก็ไม่เอานะ ต้องไหวโอ้โห stun โคตรแม่นเลยตัวเนี้ยดูดิ stun แบบ โคตรตึงอะ กด skill ทุกอย่างเลย เพราะเพราะผมอยากชนะ เรียกตัวมา กดคูณสองแม่งเลย ไม่แหลกนะใช่ไหมคนดูไม่แหลกเนาะ โอ้ยเฮียเห็ด stun โคตรแม่นอ่ะ เฮียเห็ด เชี่ยคนดูเห็ด stun แม่นเกินเห็ดอ่ะ เชี่ยเห็ดเห็ด stun แม่นเกิน มันมีเกียร์นี้แพ้ได้ไง อุ้ยดูดิ ขออีกรอบแล้วกัน ไปตายกูบอกกูจะบอกว่าตาท้ายตาท้ายก็ ไม่ตาท้ายสักทีเออ ไม่มีแต่ทีมตึงๆอ่ะ โอ้ ดูดิ ทีมนี้เหรอ ไม่กล้าวะมันมีตัวบินอะ ดามิชี่ คลิปนานเกินไปแล้วเนี่ยสิบห้านาทีละ คนนี้เหรอ คนนี้ละตีคนนี้ ทีมคนนี้น่าจะไม่ตึงมากเท่าไหร่ ไม่ไม่เอาไปหรอก กดคูณสองไปเลย ผมอยากเอาชนะแบบรวดเร็วทันใจ มีมีไหมแอปเปิลและปีและปีเพลง Thedanhihi ก็มาร้องเอง โอ้สตันแมนจัดเลย อุ้ย อุ้ยดูดิ อุ้ยชโตสตันแมนจัดเลยคนดู ดูดิ เดี๋ยวดูมาสตันนะ เดี๋ยวเรา skill ออกไปก่อน ปึ้มดูดิโอ้โหสตันท่าเดียวกันแม่นด้วยนะประเด็นอะ โอเค ตัวนี้ตึงจัด ตอนแรกเห็นอันดับหนึ่ง L ใช้กันนะครับ โอเคครับคนดูคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปนานเกินก็ไม่เป็นไรที่ผมแพ้ พี วี พี คือทีมผมไม่ค่อยได้ไม่ตึงมากเท่าไหร่เพราะครับเพราะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่สมัครใหม่นะครับ ที่ผมจะแจก ไอ ดี เอ่อโอลิเวอร์คือ หายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี ให้คนดูนะครับ ไอ ดี อาร์ วี นะครับ โอเคครับคนดูก็คลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม